กินมันอยาก มีข้าวสารด้วยพี่ซื้อข้าวสารให้น้องบ้างตาน้องอยากกินเหมือนกันนะ นี่มีนี่ด้วย
ไอพิงมองอยู่ได้
โอ้ยพี
เดี๋ยวก็หาว่าเป็นบ้าหรอก
่ สิบนะก็มันปีนี้นะพี่พี่ไม่เคยไปหรอกมันไปด้วยเลยอะ
ไปไปไปกลับบ้าน คืนอยู่ต่อเดี๋ยวก็หาว่าน้องกูเป็นบ้าแน่เลย
พี่ โอ้ยพี่ไปก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กันตาก็ตามบท อ่าได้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  โอ๊ย
โอ้ยเราตรงจริงเลยนะ
อ่ะนี่นี่นี่แค่นี้ก็จบเดี๋ยวนี่ลูกลูกหรือว่าลูกลิงเนี่ยทำไมอ่ะดิ้นเหมือนกับลิงเนี่ย
ไม่อย่างว่าลูกเขาลูกเขาเพิ่งเรียนจบมาจากนอกมา
อ๋อเหรอ
ไหนช่วยลองทักทายพี่ป้าดูสิบสาม
โอ๊ย พอพอเดินไปไม่รู้ผู้ดี อีกนิดเดียวเจ๊อีกนิดเดียว
เจ๊ เอาก๋วยเตี๋ยวสองจานเก้าสองชุด
จ้า พบกันจริงวัน
เออตามช่วงนี้การบ้านเป็นไงบ้างการเรียน
ทำไมอ่ะพี่ต้นจะช่วยทำเหรอ
เอ้ยพี่ไม่ได้บอกชื่อทำไหนไหนเอามาดูหน่อย
นี่นี่นี่แม่
โอ้ฟิสิกส์นี่พี่ยิ่งรู้เลย
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วจ้า
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะคุณพงษ์
ครับ
พี่ต้นจังเลย
แม่ดูดิตอนที่พ่อจีบแม่แม่ก็เป็นฝ่ายลูกแบบนี้เลย อ่ะ
ไอ้พงษ์
ไอ้บุ้มวันนี้มีการบ้านอะไรบ้างวะ
มึงจะทำให้กูเหรอวะ
เออก็น่าทำให้กูหน่อยน่า
มึงเลยได้วะ เออได้หมดแต่สดชื่นน่ะ
เออก็
เอาเฮ้ยสวัสดีไอ้บูไม่นัดเพิ่งกลับจากเรียนเหรอวะ
ครับพี่ต้นไม่ได้กลับมาจากสถานีดับเพลิงแล้วครับ
เอาไอ้นี่กวนตีนว่ะ
เอาตาลเป็นไงบ้างสบายดีไหม
เฮ้ยน้อยๆหน่อยน้องกูนะเว้ย
เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ เออพี่ต้นครับงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ครับกลับบ้านดีๆนะ ทีหลังไม่เอาแล้วนะกวนตีนแบบนี้ผมไม่เอาหรอกครับ
มึงชอบตันจริงเหรอวะ
มึงถามกูทำไมวะ
เออกูถามดูเฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอก
หรือว่ามึงจะโต้กูวะ
มึงบ้าเหรอทะลึ่งอ่ะ
บูม
เอาตาลมากินก๋วยเตี๋ยวได้เหรอ
เปล่าตาลไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวหรอกตาลมาหาบูมเฉยๆอะ
คิดถึงเหรอ
เออมึงก็ให้เกียรติผู้หญิงหน่อยดิอุตส่าห์เขามาเขาจะคงมีเรื่องคุยแน่นอนอ่ะ
เฮ้ยตาลมีอะไรจะพูดกับเราอ่ะ
เออ คือ ตาล ตาลจะบอกบูมว่า ตาล ตาลชอบบูมนะ
ตาลเราไม่ได้ชอบผู้หญิงนะเราชอบผู้ชาย
ว้าย เป็นพวกเดียวกันก็ไม่บอก ไปละแก บาย
เออไอ้บูมวันนี้มึงไปนอนที่ไหนวะ
ที่บ้านเนี่ยตำหนักบ้านนั้น
ใช่เหรอ มึงยืมนี้ดิ อ่าน้ำ
ไงนะ
เออไม่เป็นไร เออนี่เราก็เป็นเพื่อนกันมานานเลยนะเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
จะบอกหวยก็เลยวะ
เฮ้ยมึงก็ทะลึ่งนะหวยอะไรล่ะ คือ กูชอบมึงว่ะ ชอบมานานแล้วด้วย
เออ อะไรของมึงนี่
เฮ้ยกูจริงจังนะเว้ย มึงอะไร
เออ เออ
เอออะไรเออพ่องดิ เออจริงจัง
ก็รู้สึกกับมึง มากกว่าเพื่อนนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะลุงพงษ์ที่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
จ้า
พวกเราสองคนขอตัวกลับก่อนนะ
อ้าวลุงพงษ์ยินดีด้วยนะที่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
จ้า ลุงก็ดีใจมากเลยที่หลานๆมาร่วมงานของลุง ของขวัญอะไร ลูกๆไม่ต้องซื้อมาให้ลุงหรอกลุงไม่รู้จะทำเอาไปทำอะไร
เออพอดีพวกผมก็ไม่ได้ถือของมาหรอกนะลุง
อันลูกเชิญเข้างานก่อน
จ้า
พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น แหมพี่ต้นสาวมาแล้ว งั้นหนูไปก่อนนะคุยกันดีๆล่ะ
ไปพี่ต้นเราไปตรงนู้นกันเถอะไปพี่ต้น ยินดีด้วยลุงพงษ์เจนา ยินดีด้วย
Congratulations นะคะลุงพงษ์
จ้า
ไหน
ลูกๆไปเชิญกินอาหารข้างในก่อนนะ
อีขวัญอีขวัญ
ให้ตายแล้วมึงดูดิมึงดูอี
อะไรอ่ะเจ๊
ก็ลูกอีคุณหญิงกันไงดูแต่งตัวสิ
โอ้ปล่อยนางไปเถอะให้นางสวยสักวัน
ขอบคุณทุกคนมากนะ ที่มาร่วมงาน ของลุงที่ลุงได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ลุงสัญญาว่าลุงจะพัฒนาหมู่บ้านนี้ให้ดีที่สุด แม้จะแลกด้วยเนื้อและไขมันของลุงก็ตาม และสุดท้ายนี้ลุงก็อยากให้ ทุกคนนั้น รักใคร่สามัคคีกันแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณทุกคนมากครับ
เลยนะ การบ้านไหนบ้างวะ มาเล่นกันมีการบ้าน มีการมาเลย มีการบ้านไหนบ้างวะ นะ นี่มีการบ้านไหนบ้างวะ
สวัสดีครับ
ไหนมาจากไหน
ก็เดินมาเนี่ยเออ เร็วเลย สบายดีไหม
เฮ้ยเฮ้ยน้อยน้อยหน่อยน้องกูนะเว้ยน้องกู
แหมพี่เติ้ลก็
สวัสดีครับพี่ต้น
ตาลว่านะสองคนนี้ต้องได้กันแน่ๆเลย ตาลว่านะสองคนนี้ต้องได้กันแน่ๆ
เราไม่ได้ชอบผู้ชายอะ